สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่าวันจะชวนมาดูภาพเก่าๆ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นปลูกผัก แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ว่าฤดูหนาวเข้ามาแล้ว ผักก็ใกล้จะตายหมดแล้ว ปลูกมะเขือไว้ห้าหกต้น ลูกดกดกได้กินลูกมันอยู่ อันนี้คือต้นตะไคร้ ต้นมะเขือค่ะ ดกอยู่ แต่ว่าหนาวแล้ว ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่มาก อยู่เมืองนอกฤดูร้อนมาเนี่ย
ลูกดกดก
ถ้าเราปลูกอะไรก็ได้กินอยู่ แต่ผักใบได้กิน มีโอกาสได้กินมากกว่าผักเป็นผลไม้ ต้นมะเดื่อก็ดกมาก แต่ว่าหนาวแล้ว หนาวแล้ว คงอยู่ไม่ได้แล้ว ต้นแอปเปิ้ล ดูลูกดกมาก ยังอ่อนๆอยู่เลย หนาวเข้ามาแล้ว สิบองศาละ วันนี้จะพามาดูต้นมะเขือเทศ เป็นลูกดกดกแต่ว่าหนาวแล้ว มะเขือเทศอยู่ไม่ได้แล้ว ดูดกมาก เสียดายจังเลยเนาะดูแมว ต้นมะเดื่อก็ดกมาก แต่ว่าหนาวแล้ว หนาวแล้ว คงอยู่ไม่ได้แล้ว ต้นแอปเปิ้ล ดูลูกดกมาก ยังอ่อนๆอยู่เลย หนาวเข้ามาแล้ว สิบองศาละ พริกเอ่ย ต้นใบแมงลักเอ่ย อืม หนาวแล้วค่ะ หนาวแล้วค่ะ <laughs> พริกต้นนี้เอามาไว้ใน ห้องแก้ว ดกจริงๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มาม่าวันยังทำอยู่ <laughs> YouTube ทำงานด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปหาช้าหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ